เปิดเรื่องมาที่ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่านนท์ซึ่งนนท์นั้นเขาก็เพิ่งตื่นขึ้นมาแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เตรียมตัวที่จะต้อนรับภรรยาของเขาที่กำลังจะกลับมาจากโรงพยาบาลซึ่งนนท์นั้นก็ได้โทรไปหาดาวภรรยาของเขาและบอกว่าวันนี้เขาคงไปรับดาวไม่ได้แต่ว่าเขาจะรอเจอกับดาวที่บ้านและเรื่องราวก็ย้อนไปเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาซึ่งตัวของนนท์นั้นเขาได้มาที่ร้านขายของเก่าร้านหนึ่งซึ่งร้านนี้ก็เต็มไปด้วยอุปกรณ์การแพทย์ตัวของนนท์เขาได้มาที่นี่เพื่อต้องการจะซื้อเตียงมือสองไปให้กับภรรยาของเขาซึ่งเขาก็เหลือบไปเห็นเตียงเตียงหนึ่งที่มันสภาพยังดีอยู่เขาจึงถามกับเจ้าของร้านไปว่าเตียงนี้ให้เช่าหรือว่าขายขาดซึ่งตัวของเจ้าของจึงบอกว่าถ้าอยากเช่าก็ได้ซึ่งนนท์เขาก็ตัดสินใจเช่าเพราะว่ามันราคาถูกๆและเตียงนี้มันก็มาจากโรงพยาบาลที่เขานั้นเชื่อถือและเป็นโรงพยาบาลชื่อดังด้วยหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่นนท์เขากลับมาที่บ้านและได้เจอกับดาวที่พ่อกับแม่ของเธอนั้นไปรับออกจากโรงพยาบาลดาวจึงบอกกับนนท์ไปว่าพ่อแม่ของเธอนั้นถามหานนท์ด้วยพวกเขานั้นอยากจะเจอกับนนท์แต่ต้องรีบกลับต่างจังหวัดเพื่อกลับบ้านนนท์จึงบอกไปว่าไม่ต้องมาปลอบใจก็ได้เขารู้ดีว่าพ่อแม่ของดาวนั้นไม่ชอบเขาเพราะว่านนท์นั้นเป็นคนไม่เอาไหนขนาดดาวออกจากโรงพยาบาลเขายังไม่สามารถไปรับดาวออกจากโรงพยาบาลได้เลยแต่ดาวจึงพูดปลอบใจนนท์ไปว่าแต่อย่างน้อยนนท์ก็ลางานมาครึ่งวันเพื่อมาดูแลเธอแล้วไม่ต้องคิดมากนะซึ่งขณะนั้นเองก็มีคนส่งของมาส่งเตียงที่นนท์นั้นสั่งไว้ดาวจึงถามกับนนท์ไปว่านนท์นั้นไปซื้อเตียงใหม่มาหรอแต่นนท์นั้นก็บอกว่าไม่ใช่เขาไปเช่าเตียงมาจากโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งเป็นเป็นโรงพยาบาลชื่อดังไว้ใจได้และคุณภาพของเตียงมันก็ยังดีอยู่ซึ่งขณะที่นนท์นั้นกำลังจัดเตียงให้มันเข้าที่แต่ด้วยความที่เตียงนั้นมันเป็นล้อเลื่อนมันเลยขยับไปขยับมานนท์จึงใช้เท้าของเขาไปเตะที่ขอบเตียงซึ่งมันก็ทำให้คนส่งของนั้นถึงกับล้มลงไปแล้วก็มีอาการชักและหน้าตาของเขานั้นหรือไม่เขาก็กำลังถูกผีเข้าอยู่เรื่องราวตัดมาในคืนนั้นดาวจึงถามกับนนท์ไปว่าคนส่งของนั้นเป็นอะไรกันแน่นนท์จึงบอกว่าเขาอาจจะมีโรคประจำตัวก็ได้นะและดาวก็บอกให้นนท์นั้นช่วยถ่ายรูปเธอให้หน่อยเพราะเธออยากจะส่งไปให้พ่อและแม่ของเธอดูว่าเธอนั้นโอเคขึ้นแล้วซึ่งขณะที่นนท์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสิ่งที่เขาได้เห็นในโทรศัพท์มันไม่ใช่เพียงแค่รูปของดาวคนเดียวแต่กลับมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ใส่เสื้อสีดำมานั่งอยู่ตรงด้านหลังของดาวซึ่งนนท์เขาก็ตกใจเป็นอย่างมากเขาจึงลดโทรศัพท์ลงและมองด้วยตาเปล่าแต่เขากลับไม่เห็นอะไรเลยแต่เมื่อนนท์นั้นยกโทรศัพท์ขึ้นมาใหม่เขาก็ยังเห็นหญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่ตรงด้านหลังของดาวเหมือนเดิมนนท์จึงกดถ่ายรูปแล้วก็บอกกับดาวไปว่าเดี๋ยวเขาจะส่งรูปนี้ให้แต่ว่าคืนนี้ให้ดาวนั้นพักผ่อนก่อนหลังจากนั้นนนท์ก็ขึ้นไปนอนส่วนดาวนั้นก็นอนอ่านหนังสือบนเตียงนี้ซึ่งขณะนั้นเองดาวก็ได้ยินเสียงหมาหอนที่ด้านนอกเธอจึงวางหนังสือและกำลังจะเอื้อมมือไปแตะที่โคมไฟเพื่อจะปิดไฟ แต่เธอนั้นก็เลือกที่จะไม่ปิดเพราะว่าเธอนั้นเริ่มหวาดกลัวแล้วก็พยายามข่มตาหลับแล้วก็หลับตาปีเพราะว่าเธอนั้นได้ยินเสียงหมาหอนอยู่ตลอดเวลาแต่หมานั้นก็ไม่ยอมหยุดหอนสักทีดาวเธอจึงเอาผ้าห่มคลุมโปงเลยและเหมือนว่าดาวนั้นจะได้ยินเสียงของผู้หญิงใครบางคนที่พยายามพูดกับเธอเช้าวันต่อมาดาวจึงมาเล่าเรื่องนี้ให้กับนนท์ได้ฟังว่าเธอนั้นฝันร้ายเหมือนมันเป็นความฝันที่น่ากลัวมากๆเหมือนมีใครบางคนนั้นพยายามเรียกดาวแต่นนท์นั้นก็บอกว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นแหละดาวไม่ต้องคิดมากและวันนี้นนท์นั้นได้พาพี่สาวของเขาที่มีชื่อว่าพี่อ้อยให้มาดูแลดาวในขณะที่นนท์ออกไปทำงานและนนท์ก็ได้บอกลาดาวเพื่อจะออกไปทำงานและขณะนั้นเองดาวเธอได้เอื้อมมือไปเปิดโคมไฟแต่เธอนั้นกลับถูกไฟช็อตที่มือจนปัดโคมไฟร่วงลงมากับพื้นนนท์ที่ยังไม่ทันออกไปข้างนอกเขาจึงเดินกลับเข้ามาแล้วก็ถามว่าดาวนั้นเป็นอะไรดาวจึงบอกว่าไฟโคมไฟนั้นมันช็อตเธอเมื่อนนท์หยิบขึ้นมาจึงพบว่าสายไฟนั้นมันชำรุดจนเห็นทองแดงดาวอาจจะจับโดนเข้าจึงทำให้ถูกไฟช็อตพี่อ้อยจึงต่อว่านนท์ว่าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงถ้าเผื่อว่าเธอนั้นไม่อยู่และนนท์นั้นไม่อยู่ดาวอาจจะถูกไฟช็อตจนแย่ไปแล้วก็ได้นนท์จึงบอกว่าอย่าเพิ่งใช้มันก็แล้วกันเดี๋ยวเขาจะกลับมาซ่อมมันแล้วค่อยใช้หลังจากนั้นนนท์ก็ออกไปทำงานแต่ที่จริงแล้วนนท์เขาเป็นคนที่ตกงานแต่หลอกภรรยาของตัวเองว่าเขานั้นมีงานทำเป็นพนักงานออฟฟิศนนท์เขาเป็นคนที่ติดพนันบอลและชอบเล่นบอลมากๆส่วนตัวของเขานั้นก็ยังคงหางานทำอยู่และโทรไปสมัครตามที่ต่างๆแต่ยังไม่มีที่ไหนรับเลยเรื่องราวตัดกลับมาที่พี่อ้อยขณะที่เธอกำลังล้างจานอยู่ก็มีใครบางคนเดินผ่านหลังของพี่อ้อยไปเธอจึงคิดว่านนท์นั้นกลับมาแล้วพี่อ้อยจึงถามไปว่าทำไมนนท์เลิกงานไวจังแต่ก็ไม่มีเสียงนนท์นั้นตอบรับเธอจึงเดินขึ้นไปด้านบนแต่เธอนั้นก็ไม่เห็นใครซึ่งขณะนั้นเสียงกาต้มน้ำที่เธอนั้นต้มเอาไว้มันก็ดังขึ้นพี่อ้อยจึงรีบลงมาข้างล่างแล้วก็มาปิดกานั่นซึ่งน้ำที่พี่อ้อยนั้นเปิดทิ้งไว้ในตอนที่เธอล้างจานมันก็เต็มซิงค์พี่อ้อยจึงมาหาสาเหตุว่าทำไมน้ำมันถึงล้นเธอจึงได้พบกับกระจุกผมที่มันยัดท่ออยู่ซึ่งพี่อ้อยนั้นก็งงมากๆว่ามันมาได้ยังไงตอนที่เธอล้างจานอยู่ตอนแรกเธอยังไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรแบบนี้เลยพี่อ้อยจึงรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆเธอจึงเดินไปหาดาวที่กำลังนอนอยู่บนเตียงขณะนั้นตัวของพี่อ้อยเธอได้เห็นว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งที่ใส่เสื้อสีดำยืนอยู่ตรงปลายเตียงของดาวแต่เมื่อเธอนั้นสังเกตดีๆผู้หญิงคนนั้นกลับหายไปแล้วพี่อ้อยจึงไปปลุกดาวที่กำลังหลับอยู่แต่เมื่อดาวนั้นหันหน้ามาหน้าของดาวนั้นกลับเป็นใบหน้าของผีจึงทำให้พี่อ้อยนั้นร้องโวกเวกโวยวายด้วยความหวาดกลัวแต่ดาวนั้นก็เรียกพี่อ้อยแล้วก็พยายามเตือนสติพี่อ้อยให้เธอนั้นมองดีๆว่าดาวนั้นไม่ใช่ผี และเมื่อนนท์นั้นกลับมาที่บ้าน เขาจึงเอาโคมไฟที่เมื่อเช้าช็อตมือของดาว มาซ่อมมันและเอาเทปกาวนั้นมาพันตรงที่มันชำรุด ซึ่งขณะนั้นเองเทปพันสายไฟมันก็ได้กลิ้งลงไปที่ใต้เตียง ขณะที่นนท์นั้นกำลังเอื้อมมือไปหยิบมัน ก็มีวิญญาณของหญิงสาวคนเดิมที่มาอยู่ใต้เตียง แล้วก็มาอยู่ตรงเทปพันสายไฟที่นนท์นั้นกำลังเอื้อมหยิบ แต่นนท์นั้นก็ไม่เห็นเธอ เพราะเขานั้นหยิบเทปพันสายไฟได้ก่อน หลังจากนั้นโทรศัพท์ของนนท์ก็ดังขึ้น ซึ่งคนที่โทรเข้ามานั่นก็คือโต๊ะบอลนั่นเอง เขาได้โทรมาบอกกับนนท์ว่าวันนี้นนท์นั้นเสียบอล และให้นนท์เตรียมตังมาจ่ายด้วย ตัวนนท์นั้นก็บอกว่าขอติดไว้ก่อน และเรื่องราวก็ตัดมาในคืนนั้น ขณะที่ดาวกำลังหลับอยู่ วิญญาณของหญิงสาวเสื้อดำ เธอก็ได้โผล่ขึ้นมา และเธอก็เดินมาจับที่ตัวของดาว หลังจากนั้นเธอก็เดินอ้อมเตียงไป แล้วก็มาโผล่ที่บนหัวของดาว แล้วก็เอาหัวของเธอนั้นมาใกล้ๆใบหน้าของดาว เมื่อดาวนั้นตื่นขึ้น เธอก็ตกใจเป็นอย่างมาก แต่เธอนั้นไม่กล้าทำอะไรและขยับตัวไม่ได้ เธอจึงหลับตาปี วิญญาณของหญิงสาวคนนั้น เธอได้บอกกับดาวไปว่า ขอโทษ ขอโทษ ดาวจึงพยายามสวดมนต์ให้หญิงสาวคนนี้นั้นไปสักที แต่เธอนั้นก็ไม่ยอมไป และยังคงไปยืนอยู่ตรงปลายเตียงของดาว และกำลังจะพุ่งตัวเข้าหาดาว และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนเช้า ดาวได้เล่าเรื่องนี้ให้กับนนท์ได้ฟัง และบอกว่าเธอนั้นถูกผีหลอก อาจจะเป็นเพราะว่าเตียงนี้ก็ได้ ไม่รู้ว่าเตียงนี้มีเจ้าของมาก่อนหรือเปล่า แต่นนท์ก็บอกว่ามันจะมีได้ยังไง เตียงนี้นะเขาไปเช่ามาจากโรงพยาบาลชื่อดังเลยนะ มันคงไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นหรอก ดาวคงคิดมากไปเอง หรือดาวคงจะฝันไปเท่านั้น แต่พี่อ้อยก็เดินเข้ามา และยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่าไอ้เตียงนี่มันน่าจะมีผี เพราะว่าเธอก็ได้เห็นว่ามีใครบางคนยืนอยู่ตรงปลายเตียงของดาวเช่นเดียวกัน ซึ่งก็ยิ่งทำให้นนท์นั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่ทุกคนนั้นมโนกันไปเองว่ามีผี ผีเผลออะไรมันไม่มีหรอก ทุกคนนั้นคิดไปเองเท่านั้นเตียงนี้มันจะมีผีได้ยังไง และเขาก็ยังย้ำว่าเขาไปเช่ามาจากโรงพยาบาลชื่อดัง ซึ่งก็ไม่ได้บอกด้วยว่ามันเป็นโรงพยาบาลอะไรกันแน่ แม้ว่าดาวกับพี่อ้อยจะพยายามยืนยันว่าอยากให้นนท์เอาเตียงนี้ไปคืน แต่เขาก็ไม่ยอมเพราะว่าเขานั้นเสียเงินไปแล้ว หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดเป็นตอนที่พี่อ้อย เธอไปเก็บข้าวของและกำลังจะกลับบ้าน นนท์จึงถามว่าพี่อ้อยจะไปไหน พี่อ้อยจึงบอกว่าเธอจะออกไปข้างนอกสักแป๊บหนึ่ง นนท์จะบอกว่าเขารู้นะ ออกไปแป๊บหนึ่งอะไร ถึงเอากระเป๋าไปด้วยแบบนี้ พี่อ้อยจึงบอกตรงๆว่าเธอจะกลับไปอยู่บ้านแล้ว เธอไม่อยากอยู่ที่นี่ เธอก็มีธุระของเธอเหมือนกันนะ ยังไงเธอก็ต้องไป เธอไม่อยากอยู่ นนท์จึงบอกว่าถ้าพี่อ้อยไปแล้ว และใครจะอยู่ดูแลดาวล่ะ ดาวนั้นเดินไม่ได้นะ แล้วเขาก็ต้องออกไปทำงาน พี่อ้อยจึงบอกว่านั่นมันปัญหาของนนท์ นนท์ก็ต้องจัดการเอง และพี่อ้อยเธอก็เดินออกจากบ้านไปเลยหลังจากนั้นนนท์เขาก็ได้มาที่ร้านขายยาร้านหนึ่ง ซึ่งร้านนี้เป็นร้านของเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าต้น ซึ่งต้นนั้นเป็นเภสัชที่ขายยาที่นี่ แต่เขานั้นไม่ได้ขายยาเพียงเท่านั้น เขากลับเป็นหมอดูด้วย นนท์จึงมาขอปรึกษากับต้น และอยากจะถามต้นให้ต้นนั้นดูดวงให้เขาหน่อย และดูดวงให้ดาวด้วย ซึ่งนนท์นั้นก็เขียนวันเดือนปีเกิดให้กับต้น และเขียนวันเดือนปีเกิดดาวให้กับต้นด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อต้นนั้นดูดวงให้กับนนท์เขาก็พบว่านนท์นั้นมีดวงที่ไม่ดีเลย ทั้งการงานการเงิน ปีนี้นั้นดวงจะร่วง ทำอะไรก็จะไม่ขึ้น และดวงของนนท์เหมือนว่าไปเอาของของใครมาเลย ได้ไปเอาของของใครมาหรือเปล่า นนท์จึงบอกว่าเขาก็ไม่ได้เอาของของใครมานะ ของในบ้านของเขาก็มีแต่ของของเขาเท่านั้น แต่ล่าสุดเขาไปเช่าเตียงมาจากโรงพยาบาล เอามาให้ดาวนอน ต้นจึงบอกกับนนท์ไปว่าไอ้เตียงนั่นมันอาจจะมีเจ้าของก็ได้นะ และอีกอย่างหนึ่งนนท์เอาเตียงหันไปทางไหนน่ะ เขาห้ามหันไปทางทิศตะวันตกนะ เพราะว่ามันเป็นทิศของคนตายถ้านนท์ทำแบบนั้นให้รีบไปหันหัวเตียงไปทางอื่นซะ เดี๋ยวจะเกิดเรื่องขึ้น ซึ่งนนท์นั้นก็บอกว่าอย่ามาดูดวงเขาเลย ให้ไปดูดวงของดาวแทนดีกว่า เขาอยากให้ต้นนั้นดูดวงของดาวมากกว่า ซึ่งเมื่อตัวของต้นนั้นดูดวงของดาวก็บอกว่าดวงของดาวก็แย่เหมือนกัน ถ้าดาวนั้นอยากดีขึ้น ให้ดาวไปทำบุญถวายสังฆทาน แล้วก็ไปปล่อยนกปล่อยปลา แต่จะให้ดีดาวต้องไปบวชชีพราหมณ์เลย ยังไงก็ต้องทำ ไม่งั้นชีวิตก็จะไม่ดีขึ้น แต่นนท์นั้นเขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ในสิ่งที่ต้นพูด เพราะว่าเขาคิดว่ามันงมงาย แต่ต้นก็ย้ำกับนนท์ว่ายังไงก็ต้องให้ดาวทำนะ และอย่าลืมหันหัวเตียงไปทางอื่นด้วยล่ะ ไม่งั้นเจ้าของเตียงเขาอาจจะไม่พอใจ ซึ่งนนท์นั้นเขาก็ไม่ค่อยเชื่อ และเขาก็เดินออกจากร้านของต้นไป เรื่องราวตัดกลับมาที่ดาว ดาวนั้นกำลังโทรศัพท์คุยกับใครบางคน แต่เมื่อนนท์นั้นเดินกลับเข้ามา เธอจึงรีบเก็บโทรศัพท์นั่น และเธอก็บอกกับนนท์ไปว่าให้นนท์นั้นเอาเตียงนี้ไปคืนได้เลย เพราะว่าเธอนั้นไม่ต้องนอนแล้ว เธออาการดีขึ้นแล้ว แต่นนท์ก็รู้ว่าดาวนั้นโกหก เพียงแค่ต้องการจะเอาเตียงนี้ออกไปเท่านั้น นนท์จึงบอกว่ามันจะอะไรกันนักกันหนา แค่เรื่องที่พ่อแม่ของดาวนั้นไม่ชอบเขา เขาก็คิดมากและปวดหัวมากๆแล้ว ดาวจะมาอะไรกับเรื่องเตียงนี้อีก เรื่องมันแค่เล็กน้อย ดาวนี่งี่เง่ามากๆเลย หลังจากนั้นนนท์ก็ขึ้นไปบนห้องแล้วก็เปิดโน้ตบุ๊กของเขา เพื่อจะเข้าไปแทงบอลอีกครั้ง ซึ่งขณะนั้นโทรศัพท์ของนนท์ก็ดังพอดี ซึ่งโต๊ะบอลนั้นโทรมาทวงเงินจากนนท์ว่างวดนี้นนท์ต้องจ่ายแล้ว ซึ่งก็ทำให้นนท์นั้นเครียดมากๆ เพราะว่าเขานั้นไม่มีเงินเลย งานการก็ไม่มี เขาจึงไปเปิดในสมุดบัญชีของตัวเอง และพบว่าเงินในบัญชีของเขาเหลือเพียงแค่พันกว่าบาทเท่านั้น นนท์จึงค้นลิ้นชักและหยิบกรมธรรม์ประกันขึ้นมา เขาจึงได้เห็นว่าประกันนี้ดาวเป็นคนทำ และชื่อผู้รับผลประโยชน์นั้นนั่นก็คือนนท์ เขาจึงคิดว่าเขาจะทำอย่างไรบ้างเพื่อให้เขาได้เงินประกันหนี้ ซึ่งเมื่อดูที่ข้อตกลงแล้ว มันอาจจะต้องถึงขั้นที่ดาวนั้นต้องเสียชีวิต หรือไม่ก็ต้องประสบอุบัติเหตุจนเสียอวัยวะ ซึ่งเมื่อนนท์นั้นดูที่เงินประกัน เขาก็จะได้เงินประกันสูงสุดถึงสามล้านบาท นนท์จึงมานั่งคิดว่าเขาจะทำดีหรือไม่ เขาจึงเข้าไป search ใน Google แล้วก็หาดูข่าวที่มีคนนั้นฆ่ากันเพื่อเอาเงินประกัน หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่ดาว ดาว เธอได้ใช้ไม้เท้าของเธอนั้นแล้วลุกออกจากเตียงไป เรื่องราวตัดกลับมาที่นนท์ นนท์ยังคงชั่งใจ แล้วก็ยังคงดูกรมธรรม์ประกัน ซึ่งนนท์นั้นก็ตัดสินใจได้ เขาเลือกที่จะทำนั่นเอง เขาเดินลงมาข้างล่างในขณะที่ดาวกำลังหลับอยู่ นนท์นั้นได้แกะเทปพันสายไฟที่พันตรงโคมไฟที่เขาซ่อมให้กับดาว เพื่อหวังจะให้ดาวนั้นมาเปิดโคมไฟนี่ แล้วก็ไฟช็อตมือของเธอ เพื่อหวังจะเอาเงินประกันเท่านั้น หลังจากนั้นนนท์ก็เดินออกไป และดาว เธอก็เอื้อมเปิดโคมไฟอย่างที่นนท์นั้นคิด และดาวก็ถูกไฟช็อต เธอพยายามเรียกให้นนท์นั้นมาช่วย แต่สุดท้ายดาวก็เงียบไปเพราะหมดลม แต่จู่ๆเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ดาว เธอได้เดินขึ้นมาข้างบน แล้วก็เดินมาหานนท์ในขณะที่นนท์เขากำลังนอนหลับอยู่ และดาวก็มานอนข้างๆตัวของนนท์ ซึ่งใบหน้าของดาวนั้นก็มีรอยแผลเต็มไปหมด เพราะว่าตอนนี้เธอกลายเป็นวิญญาณแล้ว เมื่อนนท์นั้นลืมตาขึ้นมา เขาก็เห็นดวงวิญญาณของดาว จึงทำให้นนท์นั้นตกใจเป็นอย่างมากและนนท์ก็สะดุ้งตื่น เพราะว่าต้นนั้นโทรเข้ามา ที่แท้จริงแล้วเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น ต้นได้โทรมาย้ำกับนนท์ว่านนท์นั้นไปเปลี่ยนทิศหัวเตียงหรือยัง ให้รีบไปทำเลยนะ เพราะว่าไอ้เตียงนั่นน่ะ มันมีเจ้าของ และดวงของนนท์น่ะ ก็มีเจ้ากรรมนายเวรที่จะมาเอาชีวิตด้วย ที่สำคัญเจ้ากรรมนายเวรของนนท์เนี่ยคือเจ้าของเตียงนั่นแหละ วิญญาณที่นนท์เห็น เขาต้องการตัวตายตัวแทน แต่นนท์นั้นก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่ต้นนั้นพูดหลังจากนั้นนนท์เขาก็เดินลงมาข้างล่าง แล้วก็เห็นว่าดาวนั้นกำลังนอนหลับอยู่ เขาจึงพยายามปลุกดาว แต่เมื่อดาวนั้นหันกลับมา คนที่นอนอยู่กลับไม่ใช่ดาว แต่เป็นวิญญาณของหญิงสาวเสื้อดำ ที่เธอนั้นต้องการจะเอานนท์ไปอยู่ด้วย ซึ่งก็ทำให้นนท์นั้นตกใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ร้องโวกเวกโวยวาย ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แต่ตรงนี้ก็ไม่มีใครอยู่เลย นนท์เขาถูกดวงวิญญาณหญิงสาวนั้นรั้งตัวเอาไว้ เขาจึงเอื้อมมือไปหยิบโคมไฟจนนนท์นั้นไปแตะเข้าตรงสายไฟที่เขาได้แกะเทปพันสายไฟนั้นออก จนนนท์นั้นถูกไฟช็อตจนเสียชีวิตไป ซึ่งขณะนั้นเองดาวที่เธอออกไปข้างนอกและกลับเข้ามา ก็ได้เห็นว่านนท์นั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว เธอร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจ เรื่องราวจึงย้อนไปในตอนที่นนท์เขาออกจากร้านของต้นไปแล้ว ต้นจึงรีบโทรหาดาว แล้วก็บอกกับดาวว่า ตอนนี้ดวงของนนท์นั้นเป็นชะตาขาด เขากำลังจะถูกดวงวิญญาณที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขานั้นเอาชีวิตไป ให้ดาวรีบไปทำบุญ สวดมนต์ กรวดน้ำ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของต้น และจะให้ดีดาวต้องถวายสังฆทาน แล้วก็บวชชีพราหมณ์ไปเลย ซึ่งขณะที่ดาวกำลังคุยกับต้นอยู่ นนท์ก็เข้ามาพอดี ดาวจึงรีบวางสายลง และเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบัน ซึ่งตัวของดาวนั้น เธอน่าจะออกไปทำบุญให้กับต้นมา ผู้หญิงที่นนท์ได้เห็นอยู่ตลอด นั่นคือดวงวิญญาณของหญิงสาว ที่มาหลอกให้นนท์นั้นคิดว่าเป็นดาวนั่นเอง ดาวต้องเสียใจเป็นอย่างมาก ที่เธอต้องสูญเสียสามีของเธอไป และขณะนั้นดวงวิญญาณของนนท์เขาก็ได้ปรากฏตัวข้างๆเตียง แล้วก็บอกกับดาวว่า ดาว นนท์ขอโทษ และเรื่องราวก็ตัดมาที่ร้านขายของเก่า ซึ่งขณะนั้นเองมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาก็ได้มาดูเตียงเหมือนกัน และเขาก็ถามกับเจ้าของร้านไปว่า เตียงนี้ผมขอเช่าได้ไหมครับ ซึ่งเจ้าของร้านนั้นก็ไม่ได้ตอบ และเขาก็ยิ้มมุมปาก และเรื่องราวมิติสยองในตอนเตียงเช่าก็ได้จบลง ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอสรุปให้ทุกคนได้ฟังนะครับผม ซึ่งเตียงเนี่ยมันมาจากโรงพยาบาล เขาก็ไม่ได้บอกว่าประวัติของเตียงเนี่ยมันมีอะไร อาจจะมีคนเคยตายมาก่อนจากการนอนเตียงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีวิญญาณสิงสู่อยู่ แต่นนท์ก็ไม่ได้เช่าเตียงนี้มาจากร้านขายของเก่าร้านนี้นะครับ ซึ่งร้านขายของเก่าในตอนจบที่เขานั้นยิ้มมุมปาก ผมคิดว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาอาจจะรู้ประวัติของเตียงนี้มาอยู่แล้ว แต่เขาก็ยอมปล่อยเช่าออกไป เขาอาจจะนึกสนุกอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับผม ส่วนนนท์เนี่ยเขาเป็นคนที่ข่าวเคราะห์ข่าวซวยนะครับ ถูกวิญญาณที่สิงสู่อยู่ในเตียงเนี่ยเอาชีวิตไป ซึ่งนางมันก็ได้หักมุมนะครับผมว่าในตอนที่ดาวเนี่ยเธอได้เดินออกไปแล้ว เธอยังไม่ได้กลับเข้ามา ส่วนตอนที่นนท์เขาไปปลดสกอตเทปออกจากโคมไฟนั้น แล้วมีคนนอนอยู่ เป็นดวงวิญญาณของเจ้าของเตียงนั่นเอง และนนท์ก็ถูกวิญญาณของเจ้าของเตียงเนี่ยตามไปหลอกถึงบนห้อง และเมื่อเขาลงมาก็ถูกวิญญาณของหญิงสาวเนี่ยทำให้เขานั้นถูกไฟช็อต ซึ่งเมื่อดาวกลับเข้ามา เธอก็สูญเสียสามีของเธอไปแล้วนั่นเองนะครับผม เรื่องราวก็จะประมาณนี้นะครับ และพวกคุณล่ะครับผม มีความคิดเห็นอย่างไรกับซีรีส์ในตอนนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ